สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูกันเนาะว่า จะมีเมนูอะไรทำให้เห็นสดๆเลยนะคะ วันนี้มาทอดปลาส้มกัน วัตถุที่เตรียมนะคะก็คือแป้งแป้งทอดกรอบ ยี่ห้อนี้หรือยี่ห้อไหนก็ได้เนาะแป้งทอดกรอบที่คุณมี พอดีวันนี้ลำดวนมี แป้งทอดกรอบไม่เยอะก็เลยเอาแป้งข้าวเจ้าผสมไปแล้วก็ รสดีนะคะ ตอนนี้น้ำมันลำดวนจะได้แล้ว น้ำมันได้แล้วนะคะปลา ปลาส้มที่จะใช้ทอด คือวันนี้มีคนสั่งให้ น้องก็สั่งให้ทอดปลาส้มให้ลำดวนก็จะ ทอดให้แหละ อันนี้ปลาส้มที่ลำดวนขายกิโลละร้อยห้าสิบนะคะ แต่ทีนี้น้องเขาให้ทอดให้โอเค เรามาดูกันค่ะว่า ลำดวนทำให้เห็นสดๆเนี่ยค่ะนี่ปลาส้มหนึ่งกิโลนะคะ ที่ลำดวนหมักจะมีสามตัวนะคะ กิโลหนึ่ง นี่นะคะตัวหนึ่ง ปลาส้มตัวนี้ตอนที่ซื้อมาเป็นตัวมันตัวละ แปดร้อยกรัมตัดหัวตัดหางแล้วก็เหลือไม่กี่ร้อยกรัมหรอกก็ประมาณห้าหายไปสักสาม ค่ะก็ลำดวนก็เอาแต่แบบเอาที่ดีๆแล้วกินได้ เอาแบบนั้นเลยนะคะนี่ปลาสามตัวนะคะจะทอดให้น้องคือปลาสามตัวนี่หนึ่งกิโล คือปกติราคาลำดวนขายสดๆนี่ กิโลละร้อยห้าสิบทีนี้ทอดให้น้องลำดวนขอค่าทอดแล้วก็จะเพิ่มพวกเว พวกหอมพวกอะไรหั่นให้ไปเพิ่มเติมเนาะก็เดี๋ยวดูก่อนว่า มันจะออกมายังไงอันนี้ทำให้เห็นสดๆนะคะแป้งนะคะนี่คือแป้งทอดกรอบ แล้วก็เอาปลานะคะคลุกลงไปในนี้ลำดวนไม่ได้ยัดข้าวเยอะนะคะ ข้าวอยู่ในตัวปลานี่ไม่เยอะอยู่แล้วบอกไว้ก่อน ข้าวนี่ไม่ไม่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะไม่ต้องเอาออกนะคะเอาแป้ง เอาแป้งนั่นแบบนี้เลย ค่ะเอาแป้งนี้เลยนะคะเห็นหรือเปล่าเนาะเห็นแล้วเนาะ <laughs> ตั้งกล้องไก่ จะเป็นเอาแป้งเอาแป้งแบบอันนั้นเลยค่ะมุดลงไปในนี้เลยนี่ เหมือนกับว่าเอาไปคลุกแป้งเลยเนี่ย คลุกแป้งคลุกแป้ง นี่เลยนะคะ คือใช้ภาชนะที่ใหญ่นิดนึงนะคะคลุกให้ได้แบบนี้เลยเนาะนี่คลุกให้ได้แบบนี้เลยนะคะ นี่เลยนะคะก็ คลุกให้ได้แบบนี้ น้ำมันคงคิดว่าคงได้ละ แป้งคลุกให้ได้เลย นะคะแล้วก็จะทอดนะคะน้ำมันคงได้แล้วมั้งเมื่อกี้นี่มันน้ำมันลำดวนมันแรงไปรอบนึงแล้วลำดวนเผา เดี๋ยวเอาอะไรมาทดสอบเอาหางนี้ก็ได้นะคะ ยังค่ะยังไม่มายังไม่ยังไม่ร้อนค่ะเพราะว่าเมื่อกี้นี่ มันได้แล้วแล้วทีนี้ มันแรงเกินลำดวนเลยผ่อน มันแรงเกินก็เลยผ่อนนะคะทอด ไม่อยากเอาก็ไม่ให้ได้ว่าไฟแรงหรือไฟอ่อนเกินนะคะ จะเพิ่มเพิ่มเตาอีกแป๊บนึงเราเดี๋ยวค่อยผ่อนมาตอนนี้มือจับแป้งแล้วเดี๋ยวจะจะขาวไปหมด คลิปก็จะยาวอีกแล้วเนาะ ตัวเผาก็ ค่ะมาต่อนะคะเมื่อกี้นี้ก็เอาปลาลงไปแล้วเพราะมือเปื้อนมากเลย ไม่ได้เตรียมการ แบบสดจริงๆสดทั้งปลาสดทั้งคน ตอนนี้ก็เอาลงไปแล้วนะคะหนึ่งตัวอันนี้ตัวที่สองนะคะตัวที่สอง โรยแป้งแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเอาลงไปทอดเนาะ เอาแป้งให้มันเข้าไปตามที่เราล่องปลาที่เราอันนั้นไว้ นะคะ ตามร่องตัวปลามันจะมีรอยที่เรา บั้งไว้ค่ะก็เอาแป้งยัด แป้งยัดไปตรงนี้เพราะข้าวไม่มีเยอะนะคะข้าวไม่มีเยอะ บอกไว้ก่อนค่ะข้าวไม่เยอะ ไม่ต้องเอาข้าวออกอะไรออกนะคะไม่เยอะค่ะ ตัวที่สองค่ะลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเอาลงสองตัวก่อนนะคะ ไฟแป้ง แป้งขาวร่วงแล้วทีนี้ ลงไปสองตัวแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะคลิปยาวไม่เป็นไรเนอะเพื่อนๆจะได้เห็นว่าทอดยังไงบางคนไม่เข้าใจทอดแล้วมันเละ เดี๋ยวให้ดูค่ะทอดแล้วมันเละไม่เละค่ะทำ ทำให้มันถูก อันนี้ก็ได้นะคะทัพพีก็คือว่าเอาน้ำมันค่ะ ทอดแบบนี้เลยนะคะ ไม่เละนะคะเพื่อนๆค่ะไม่เละค่ะ นี่สองตัวต้องเออ ไฟก็จะเพิ่มนิดนึงนะคะ นี่แป้งที่เหลือ ไม่เละนะคะเพื่อนๆค่ะนะคะค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ปลาส้มแม่ลำดวนทอดให้ดูสดๆวันนี้เนาะ นะคะ นี่ถ้าคนไหนซื้อไปที่คิดว่าทอด ไม่เป็นทำแบบนี้เลยนะคะ ก็ใช้แป้งที่ Lamduan ใช้นี่แหละแป้งโกกิยี่ห้อไหนก็ได้ นี่ค่ะก็ปล่อยให้มัน สุกเสร็จแล้วก็ผ่อนเตานะคะเพื่อนๆขาเพราะว่าอย่าใช้ ไฟแรงเดี๋ยวมันจะไหม้ก่อนสุกเนาะ มันจะไหม้ก่อนสุก ก็ทอดไปอย่างนี้จนกระทั่งมันเหลือง แล้วก็ให้ให้มันสุกข้างในออกมา เพราะมันจะมี ความหนาอยู่นิดนึงปลาเราตัวใหญ่เนาะก็จะหนานิดนึงก็ ใช้ไปประมาณสิบ สิบกว่านาทีนู่นแหละทอดเพื่อนๆค่ะ เพราะว่า Lamduan ก็คงไม่ทำ เต็มคลิปเนาะเดี๋ยวจะเผาแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูอีกต่อไปอีกว่าอ่า มันสุกมันเหลืองแล้วมันจะออกมายังไงเนาะเพื่อนๆเนาะ โอเคนะคะ ค่ะตอนนี้ก็ยาวเจ็ดนาทีแล้ว ตอนนี้ Lamduan ก็จะพลิกปลานะคะ พลิกปลาเพิ่งจะเพิ่งจะกลับมันกลับ ไม่เละค่ะไม่เละค่ะบอกไว้ก่อนเพราะว่ามันเป็นสองตัวระวังนิดนึง ตัวแรกเริ่มได้แล้ว โอเคนะคะตัวแรกเริ่มได้แล้วค่ะ ตัวที่สองนะคะเพื่อนๆค่ะก็จะ กลับปลาแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะเพื่อนๆค่ะเห็นไหมคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะก็จะทอดไปอีกเกือบสิบนาทีค่ะถ้างั้นก็เดี๋ยวเวลาเสร็จแล้วก็จะมีคลิปสองอีกก็แล้วกันเนาะ โอเคนะคะแค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ ทอดปลาส้มนะคะเดี๋ยวยาวไป